สวัสดีชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาคุณได้ Lover เขาได้เก้าดาบนะคะ วันนี้ตัวคุณตุลเนี่ยไพ่ดีนะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยคุณพร้อมที่จะหันหน้าเข้าหากันกับคนรักนะคะ แล้วก็เคลียร์ทุกปัญหา แฟนคุณได้ไพ่ไม่ดีวันนี้จะมีเรื่องที่ทำให้เขาเครียด มองดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับงานหรือว่าเงิน หรือบางคนอาจจะไม่สบายนะคะ มีพลังงาน perfect timing แล้วก็ romantic feeling แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะปรับความเข้าใจกันสุดท้ายคุณจะรู้ว่าคุณสองคนยังใจตรงกันอยู่นะคะ ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะ คนโสดสนิทนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะสละโสดนะ มองหาความรัก แต่ว่าวันนี้ยังไม่อยากให้สละโสดกับใคร เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีเรื่องเครียดๆอยู่นะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุด ยังไงก็ต้องให้เวลาจักรวาลทำงานก่อนนะคะ รอให้พลังงานของคนที่จะเข้ามาดีกว่านี้ก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานนะคะ